ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีการยกเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวเครื่อง
อืมๆๆ
Ulthera ที่เรียกว่าเครื่อง UltheraPrime นั่นเอง
โอเคซึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ1ก็คือมันเป็น gold standard อยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนอะเพราะว่าถ้าเกือบ20ปีถ้าเทียบเป็น iPhone นี่คือเป็นรุ่นไหน
iPhone ก็เปลี่ยนมา 20 รุ่นได้แล้วแต่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกหนึ่งเลยในเรื่องของความเร็วในการยิง
<laughs> ได้แล้วนะครับผม อาๆ อืม
ทำให้ว่าเวลาในการรักษาเรารักษาคนไข้ได้เร็วขึ้น
อืม อืมๆ
กับ 2 พอมันยิงเร็วขึ้น คนไข้จะรับรู้ความเจ็บอะได้รู้สึกว่าลดลงเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอในการแสดงผลที่มีความใหญ่ขึ้น
อืม มีอะไรอีก อืมๆ
หน้าจอเนี่ยมีความละเอียดขึ้นชัดขึ้น
อืมๆอืมๆ
ซึ่งมันดีตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเครื่องนี้เป็นตัวเดียวที่มีหน้าจอทำให้ว่าเราเห็นทุกๆช็อตทุกๆลายในการที่เรายิง
คือ อืม อืม
แปลว่าถ้าหน้าจอมันชัด
อืม อืมๆ
ก็จะทำให้หมอเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้น หมอก็จะทำให้ยิงได้แม่นยำมากขึ้นยิงได้ถูกต้องมากขึ้น
อืม อืมๆ
คนไข้ก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้น
อืม อาโอ
แต่สิ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือว่าตัวหัวที่เราใช้ในการยิง ไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรใหม่ๆเรายังมีหัว 3 ความลึกเท่าเดิม
อืมๆอา ครับ
ยังไม่ได้มีหัวที่แบบอัปเกรดที่มีความลึกเยอะขึ้นเหมือนพวก
แตกต่าง
HIFU รุ่นอื่นๆ
อา
แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกเราก็รอติดตามกันดูต่อไปใช่
อืมๆโอเคก็รอติดตามกันต่อไปครับ